สมาร์ทครับตัวนี้สมาร์ท นี่ชื่อสมาร์ทครับผมเพศผู้ครับ ตัวนี้ชื่อกระต่ายเป็นเพศเมียครับผม ขี่ได้ครับตัวนี้ชื่อสเลมสเลม สเลมคะ มาสเลมมาสเลม กระต่าย กระต่ายคะ สมาร์ท ดูตานะครับดูตานะครับตาหล่อไหมครับ อรวาน เจวันนะครับเจวัน แฮมเมอร์
ล้อเหรอ
แฮมเมอร์มาแฮมเมอร์มาเมอร์ บรรยากาศชิวๆนะครับผมภายในบ้าน ฟลุก อันนี้ดอกแก้วครับผมเป็นลูกของฟลุก กระต่าย เจวันนะครับ